น้องแก้มบุ๋มนะครับปรียาดาและพี่พีทกันตพร สวัสดีครับก่อนอื่นเลยเรา
มันออร่ามากอะเดี๋ยวนี้
มันออร่าความรักมันพรั่งมันพรูมันก็ทำให้หน้าเรามันสวย
เออ
หรือมันอ้วนคะ
โนค่ะโนค่ะ สวยค่ะ
ฉันยอมอ้วนก็ได้
เข้าใจยัง นั่นแหละนะครับเอาล่ะก็ต้องดีใจด้วยกับงานแต่งงานที่เกิดขึ้นเราก็ติดตามดูภาพอยู่บอกเลยว่ามันอลังการมันหวานมันโอ๊ยกลีบกุหลาบโรยเต็มไปหมด
พี่พีทกลัวอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมดูยืนเก่ง
พี่พีท
พี่พีทเขาอาจจะไม่ค่อยออกงาน
ๆพี่พีท
อ่องย้ำนะไม่ต้องกลัวอ่องอ่องไม่ได้อยากได้ตัวพี่พีทอยากได้เงินพี่พีทแค่นั้นจ้ะดังนั้นไม่ต้องกลัวอ่อง
ขอบคุณครับ
สายเปย์มากอะเขาเป็นคนน่ารักมากเลยอะ
จ้า ไม่ต้องกลัวว่าอ่องจะลวนลามอะไรไม่ได้อยากได้ตัวอยากได้เงินจ้ะ
ถามเขาด้วยว่าเขาอยากจะให้เราไหม
แค่นั้นจ้ะ
ชีวิตหลังแต่งงานเป็นอย่างไรบ้างอะพี่พีทกับพี่แก้มบุ๋มเร็ว
ก็จริงๆมีความสุขขึ้นนะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่า
มันดีกว่าตอนเป็นแฟนเหรอ
มันดีกว่า
อืม
ซึ่งผมว่ามันอาจจะเป็นเคสที่เจอไม่บ่อย
หรอ
เออ
อ่า
อย่างนี้เพราะว่า ต้องบอกว่าในกลุ่มอะแต่งงานกันหมดแล้ว
ครับ
ทีเนี้ยตอนที่เราแต่งงานแล้วจะย้ายไปอยู่ด้วยกันเนี่ยทุกคนก็บอกว่า
จ้ะ
ระวังนะอาจจะมีทะเลาะกันหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เออ พออยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงระวังมันมีปัญหานะ
มันจะเห็นกันทุกซอกทุกมุม
เอ อ
แต่พอเข้าจริงมีความสุขมากขึ้นนะครับมีความสุขมากขึ้น
คุณ คือมีเรือนหอแยกออกมาจากไอ้มุมที่แกะหอยใช่ไหม มุมที่แกะหอยนั่นเป็นบ้านคุณหรือเรือนหอ
ไม่ค่ะเป็นอันนั้นเป็นที่เช่าไว้อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อ๋ออันนั้นเรียกว่าเป็นโกดังเป็นออฟฟิศ
ใช่
อ๋อตอนก็คือมาอยู่ด้วยกันย้ายมาอยู่ด้วยกันเลย
อืม
มันมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตยังไงบ้าง
มีต้องปรับไหม อย่างบุ๋มนี่ต้องปรับไหมจ๊ะ
เธอไหมเออ
ไม่หนูไปไปมามาตลอดเลยอย่างวันนี้ก็ไปตอนเช้าอยู่สายสามกลับไปแต่งหน้าสุขาภิบาลสามแล้วเดี๋ยวคืนนี้กลับไปสายสามต่อ
จ้ะ อ่าฮะ เออ
เดี๋ยวนะสุขากับสายสาม
ไกลมาก
ยายบุ๋มแล้วรถในกรุงเทพอ่ะ
ทรมานมากคนขับรถเพิ่งออกตอนนี้คือขับรถทำ
<laughs> ประกาศตามหาคนขับรถด้วยเลยนะครับในงานนี้พี่พีทล่ะต้องปรับตัวไหมหรือว่าเรา happy อยู่แล้ว
คือผมว่าการอยู่ด้วยกันเนี่ยมันทำให้ใช้ชีวิตง่ายขึ้นคือ
จ้ะ ครับ
ผมว่ากลับบ้านมาก็คือไปทำงานเป็น
อืม
เวลาออฟฟิศอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
พอกลับบ้านมาต้องมาลุ้นว่าวันนี้จะเจออะไรครับ
ครับ
<laughs> เพราะว่าทุกวันเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับเตรียมกิจกรรมตอนเย็นว่า
อืม
เราจะทำอะไรกันวันนี้
ครับ
ไม่เคยมีวันว่างเลยนะครับ
อ๋อ แต่ไม่ต้องเล่านะว่าเย็นนี้ทำอะไรกันน่ะไม่ต้องเล่าทั้งหมดก็ได้
<laughs> ไม่หมายถึงว่าเป็น
ทำไมสายตาเธอดูอิจฉาริษยาเขาว่ะ
อยากให้ฉันหิว
อ๋อเหรอ <laughs> ไม่แต่ว่าคู่นี้เนี่ยเหมือนก็ดูจะมีแต่ความรักเนาะมีปัญหามี
เออ ใช่มันมีแต่ความหวานคุณเคยทะเลาะกันไหมหรือว่างอนกันมีไหม
มีไหม
เมื่อวานกระชากคอเสื้ออยู่นะคะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ฉันขอทายว่าใครเป็นคนกระชาก
ใครคะ
เธอ
แน่นอน
เออ เธอทำไมร้ายกับเขาอย่างนี้เขาไม่มีพิษมีภัย
ก็เล่นกันเล่นไปเล่นมามันเริ่มโมโหจริงไงก็เลยนิดนึง
อ๋อ มี moment ไหนไหมพี่พีทที่เรารู้สึกไม่พอใจเขาหรืองอนเขาหรือโกรธเขาไอ้เรื่องเขางอนฉันเชื่อว่ามีเยอะในส่วนของคุณพีทอะเคยมีไหม
ไม่ค่อยนะครับผมชอบเห็นว่าเขาทำอะไรแล้วมันก็ดูแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้ย ดูดิ คือมันน่าอิจฉา
ฉันพอจะเสียมอะไรเขาได้ไหมไม่ได้เลย
แก ทำไมชีวิตฉันไม่เป็นแบบนี้บ้างฉันทำอะไรก็ขัดหูขัดตาอีกคนไปหมดเลยอ่ะ
แล้วถ้าถามอีกคนนึงเขาจะมีละแบบมีเยอะมากหลายข้อมากนะที่ขัดหูขัดตา
เข้าใจยังโอ้นะครับ
เออ
จุดเด่นของพี่พีทที่ทำให้แก้มบุ๋มใจอ่อนแล้วก็รักเขามากๆเนี่ยคืออะไรจ๊ะ
ตอบดีๆนะคะ
ชอบสายตาแก้มบุ๋ม พี่พีทเธอว่าอะไรนะขออีกที
ตอบดีๆนะครับ
มาเมื่อกี้พี่พีทพูดว่าตอบดีๆนะคะ
อุ้ย เอ้ย
ผู้ชายผู้ค้าขา
เขาน่ารักค่ะเขาน่ารักเขาก็ใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนพ่ออีกคนนึงของหนูนั่นแหละ
จ้ะ
เป็นคำชม
อ้าว
ตอบดีแล้วนะ
หรือเปล่า
อันนี้ชมเนาะ
อันนี้ชมค่ะเขา
ชม
เออ
ทำให้เราโตขึ้นอะไรอย่างงี้เราก็ทำให้เขาเด็กลง
จ้ะ เออ happy
ใช่
ศีลเสมอแบบนี้เรียก
เสมอแหละ
เออ
น่ารัก
น่าร
กรุบกัริบ
ก
อยากให้พี่พีทเล่า
นะครับ
moment วันที่ขอแต่งงานหน่อย
เออเป็นยังไงบ้างอ่ะ
คือพี่พีทเป็นคนที่แบบดูเรียบร้อยมาก
มาก
การขอแต่งงานครั้งนี้ต้องใช้ความกล้าขนาดไหน
แล้วดูเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพี่พีทมากอ่ะ
อืม
ครับก็คือจริงๆอย่างที่เคยพูดในหลายๆที่ก็คือผมไม่เคยมีความคิดจะแต่งงานเลย
ค่ะ
แต่ว่าพอมันถึงจุดหนึ่งอะความรู้สึกแบบนั้นน่ะมันเกิดขึ้นเองนะครับ
ดูอยากทำเหรอ
กับผู้ชายคนหนึ่งที่ใช่ตั้งแต่เด็กมาผมไม่เคยมีความคิดว่าอยากจะแต่งงานเลยคืออยากจะอยู่คนเดียวหรือว่าถ้ามีแฟนก็เป็น feel แฟนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
แต่ว่าความรู้สึกนั้นมันเกิดขึ้นมาเองครับ
อยากใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงคนนี้
แล้ว ใช่ตลอดไป
พี่บอกเอาจริงๆปะอย่าว่าแต่คนอื่นฟังหนูฟังหนูยังแปลกเลยอะ
เธอ
มันดีมันดี
ไม่ใช่เธอ แก้มบุ๋มเธอต้องท่องไว้นะว่าเธอต้องดีใจ
เออ
คือมันพลาดตอนไหนตอนห้อยพานแล้วมันลืมตอนเจอหนูเลยอะไร
ผู้ชายพูดแบบเนี้ย เข้าใจยังมันน่ารักมากซึ่งตอนแต่งงานเนี่ยความหวานก็ไม่ได้หยุดง่ายๆนะคุณพีทเขาก็คือเซอร์ไพรส์คุณแก้มบุ๋มรัวๆเลยวันนั้นเซอร์ไพรส์อะไรไปบ้าง
เออ ใช่
ก็จริงๆก็มีของขวัญให้ก็ตั้งใจครับก็ครบรอบ1วันครบรอบ3วัน
จ้ะ
ครบรอบ
เห็นไหมล่ะ
7 วัน100 วันปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆ
ครบรอบ7 วัน
เธอมีไหมเธอมีตอบแทนกันไหม
เธอแป๊บนึงนะครบรอบ7วัน50วัน100วันอย่าไปนับเลยมันเหมือนงานศพอะแก
จริง
จริงๆ
เขาให้ความสำคัญไงเรามีไหม
เออแต่เขา เทิดทูนบูชาเราไง
เรามี detail ไหม detail ว่าเป็นแบบ anniversary วันนี้วันนี้อะไรเงี้ยมีไหม
ไม่ค่ะ
ทำกรรมหนักเนาะเมื่อชาติที่แล้วเราอะใช่ป่ะเราไม่ยอมกู้ชาติ
เธอเขาเซอร์ไพรส์ feel ว่าร้องเพลงนะ
ใช
เธอคือของขวัญนะ
่
ขอร้องนะ อย่าขอให้เขาร้องตอนนี้
ทำไม นี่กำลังจะขอให้เขาร้องท่อนฮุกให้ฟังลองท่อนฮุกให้ฟังทีหนึ่ง
โอ้ยน่ารักอ่ะ เออ
ขอร้องให้มันเป็น feel ว่าเหมือนวันงานอีกครั้งหนึ่งพาพวกเราย้อนกลับไปหน่อยและนี่คือเพลงของเธอคือของขวัญจากคุณพีทครับ
หนู
หนึ่งสองสาม
ก็เพราะว่าเธอคือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา
ขอร้องอย่า
อีกนิดนึงขอร้องอีกนิดนึงอีกนิดนึงเธอเป็นครั้งแรกนะ
พี่
ที่
น่ารักอ่ะ
คนร้อง แล้วคนดูอ่ะตบมือไม่เข้าจังหวะจริงๆเลยอ่ะ
ไม่ต้องตบไม่ต้องตบเดี๋ยวจะขัดจังหวะเขา
ไม่ต้องตบใหม่หนึ่งสองสาม
ก็เพราะว่าเธอ คือของขวัญที่สวรรค์ ให้มา ฉันจะเก็บรักษามันเอาไว้ ให้นาน โอเคครับ
ปรบมือ
ขอบคุณครับ
เอาจริงๆนะเมื่อกี้ มันเป็นเส้นบางๆเลย
เออ
ระหว่างร้องเพลง
กับ
สวดมนต์
แต่วันงานเขาร้องดีกว่านี้
แต่วันงานเพราะมันมีดนตรีอะ
บรรยากาศมาส่ง
ไม่ใช่
เถียงสิว่าเธอไม่ชอบเถียง
สมใจหรือยังที่บอกพี่ปูว่ารับงานคู่แล้วอยากร้องเพลง
<laughs> เอานี่เป็น request เหรอเนี่ยเป็น request ของคุณพีทเหรอเออแต่ว่าน่ารักไง
เออ แล้วหลังแต่งงานคืนแรกคุณก็มีเซอร์ไพรส์อีกเหรอ
ใช่ครับ
คุณให้อะไรอีกอ่ะ
ก็ไม่วันครบรอบหมายถึงว่าแต่งงานครบ1วันครับ
หนึ่งวันเออแต่งงานครบหนึ่งวันอ่ะ
ก็คือคืนถัดมา
ใช่คืนครับ
ที่เขาให้ทองใช่ไหม
ใช่
หนึ่งวันคุณก็นับเหลือ24 ชั่วโมงในการแต่งงานอ่ะ
ไม่ตั้งใจครับ
ใช่มันดี
แก้มบุ๋มเราลองพูดกับเขาด้วยความรู้สึกจากใจจริงสิว่าเรารู้สึกยังไงบ้าง
วันที่แต่งงานยังไม่ทัน24 ชั่วโมงเลยเขาให้อีกแล้ว
เออครบหนึ่งวันเขาก็เซอร์ไพรส์เธออย่างเงี้ย
เออรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ น่ารักดีค่ะ
เนาะ
ดี
อืม
แค่นี้เลยค่ะ
แค่นี้
ใช่เพราะว่าเรายังงงอยู่ไงตอนเราโดนขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
อายเราเขินบ้างไหมเขินบ้างไหม เออเขินไหมเวลาเขาให้ของอะไรอย่างเงี้ย
มันบางทีมันก็งงไงเออมันน่ารัก
เนาะ อุ้ย
ไม่รู้จะพูดว่าอะไรอ่ะ
มันหมั่นเคี้ยวอ่ะ
เป็นคนโรแมนติกไหมแกบุ๋มเป็นคนโรแมนติกไหม
ไม่เลยไม่
ใช่ไหม แล้วเนี่ยดูโรแมนติกมากอ่ะแล้วเวลาพีททำอ่ะไอเนี่ยจะเขิน
สุดๆ
มันจะทำตัวไม่ถูกอ่ะ
ใช่
เออ
เนี่ยเวลาให้ก็ทำตัวไม่ถูก
ก็คุณเอาเวลาไปรักน้องสัตว์น้องหมาน้องแมวคุณเยอะเกินไปหรือเปล่าจนลืมแบ่ง
เออ
นั่นแหละการ
ปันมาถึงนี่หรือเปล่า
นั่นคือการเสริมแต้มบุญที่ถูกต้อง
เล่าสิคุณมีตอนอันนะตอนนี้นะมีสัตว์ในสังกัดทั้งหมดกี่ตัว
กี่ตัว
หมาน่าจะประมาณ60กว่าตัวค่ะ
เฮ้ย
ใช่
ข้างถนนเหรอที่เราเก็บมาเลี้ยงเหรอ
ทั้งเก็บมาช่วยมาเลี้ยงไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แมว
60บอแล้วแมวกี่ตัวครับ
ใช่ ประมาณยี่ตอนนี้จะเหลือ สิบกว่าค่ะ
เธอก็ร่วมร้อยนะถ้างั้นน่ะ
เธอจำชื่อเขาหมดไหม
หมดไหม
จำได้จำได้
ทุกตัวเหรอ
แต่ว่าพี่เลี้ยงที่เลี้ยงก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆสมมติว่าชื่อวาเลนไทน์ตอนนี้ชื่อวาลินอะไรอย่างเงี้ย
วาเลนไทน์เรียกยากค่ะโนโนเรียกไม่ถูกค่ะ
เลขยาก เออ
เรียกวันลีแล้วกัน
วาลินวาลินวาลิน
อ๋อ
เออแล้วดูแลเขายังไงไหวอะเธอ
ต้องมีพนักงานกี่คนในการดูแล
เราเออเราแจกจ่ายความรักยังไงทั่วถึงอ่ะ
ก็มีคนดูแลเพราะแต่ก่อนเราเปิดคาเฟ่ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้เปิดแล้วเงี้ยเราก็คือเลี้ยงน้องไว้ปกติอะไรเงี้ยค่ะก็มีคนดูแลอยู่4 คน
อืม
สี่คนดูแลทั้งหมด
ก็ช่วยกัน
ไว้ดูแล
เลย
เลี้ยง
เฉพาะเลยแล้วก็ซื้อที่ไว้เลย
สถานที่เป็นไงกง